ครับ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับพามาพบกับลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็เข้ามาทำสัญญาวางมัดจำแล้วก็ล็อกคิวฝึกอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่ทั้งสองแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อผมกรมาจากน่านครับผมจากจังหวัดน่านครับ
ชื่อหน่อยค่ะมาจากน่านเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ อันนี้พี่กรณ์ทำอะไรอยู่นะครับ อ๋อ ก่อนหน้านี้ทำอะไรนะครับ
เป็นวิศวกรครับทำ
เป็นวิศวกรนะครับ เป็นวิศวกรอยู่แถวๆนี้เองเนาะ
ครับ
แล้วก็ส่วนพี่หน่อยทำอะไรครับ
ตอนนี้รับราชการอยู่ค่ะ
รับราชการนะครับ โอเค พี่ทั้งสองท่านก็ยิงตรงหมดเลยมาจากน่าน แต่เดี๋ยวเห็นบอกจะไปเที่ยวต่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะ
วันนี้ก็เข้ามาทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คิวฝึกอบรมก็อยู่ที่ประมาณช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็มาติดตามกันต่อว่าพี่เขามาฝึกแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ไปส่งเครื่องจักรเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่มากๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามาเจอกันนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ทอถุงมือกับชินะซัพพลายทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้นะครับ สวัสดีครับ